วันนี้ คือว่ามั่นใจของลุงหมานเองคันว่าตัวเลขตัวมากก็จัดคันขัดก็ผ่านก็ได้ครับผม
ครับ ครับ
สองเก้าสามเก้าขอให้ติดเก้าไว้อย่างเดียว
ครับ ครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ครับคุณผู้ชม Khon Surin T V นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านนารุ่งนะครับ มาหาลุงหมานนะครับ ลุงหมานเลขสูตรคำนวณ งวดนี้ลุงหมานมีสูตรคำนวณให้เด็ด ๆ ให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวงวดประจำวันที่หนึ่งนี้ลุงหมานจะทำสูตรคำนวณได้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันปะไปหาลุงหมานกัน ไปกันเลยสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับลุงหมานสวัสดี
ครับผมครับสวัสดีครับลุงหมาน
ครับ
ครับ
โอ้
สวัสดีครับผม
ลุงหมาน
เป็น
เลขสูตรคำนวณ
อีก อาจารย์ท่านหนึ่ง
ครับ
ที่ใส่สูตรคำนวณ
แม่น
อืมนะครับแต่กี้ก็ว่าเพิ่นนั่นแหละเนาะ
อืม
นะครับแต่ว่าเลขมันก็มีเขาไม่รุดเนาะเออเป็นจังไดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาบ่ได้มาตาม
เขาทุกงวด ครับ
เขาบ่ครับคุณลุงหมาน
งวดที่แล้วเขาตัวรองสองหกสอง
เขาตัวรอง
เขาตัวรอง
ว่ามีหอดตัวเด่นหอดตัวรองตัวสั่น
ครับผม
ตัววงกลมให้มันบ่เข้าบ่ลุงหมาน
อืม
ตัววงกลมให้สองเจ็ดเม็ดเดียว
โอ
อ๋อ้ บ่เฮาบ่ได้มาหลายงวดแล้ว
โหเป็นปีแล้วมั้งนี่สิครึ่งปีแล้วเนาะลุงหมานเนาะนะครับก็
ตั้งแต่เขาพรรษาก่อนเขาพรรษา
ก่อนเข้าพรรษา จนว่าออกพรรษาแล้ว
อืม
สามเดือนเต็มๆ
สามเดือน
อืมเกือบสี่เดือนเอ่อโดยโดยโดยมากเอ่อคุณลุงใส่สูตรในการคำนวณหาตัวเลข
แม่น
เอ๊ะได้ได้ข่าวว่าเลขที่มาจากอีหยังนั่นได้ยังได้บ่เสมอ
แต่ลุงมันบ่ค่อยตามเลขของคนอื่นเขา
เลข
เอาสูตรของตัวเอง
อ๋อ
เอาสูตรของลุงไปเลย ถ้าหลุดก็หลุด
อา เออหลุดก็หลุด
ครับ
เออแม่น
เข้าก็เข้า
เข้าก็เข้า
อ๋อ ครับ มาเบิ่งงวดนี้ วันที่หนึ่งพฤศจิกานี่ คุณลุงเฮ็ดไว้เรียบร้อย
เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ตัวเลขคุณลุงนี่หลายหางบ่ครับ
หกหาง
หกหาง
ชุดเต็ม
อ๋อเฮ็ดของลุงนี่ สูตรลุงนี่ ชุดเต็มคือมีอยู่หกหาง
แม่นครับ
อืมบ่น้อยกว่านี้บ่หลายกว่านี้
ครับผม
แต่ว่าของคุณลุงนี่ก็สิตัดให้มันเหลือน้อยโตแม่นบ่
น้อยโต
ครับอืม
คันว่ามาช่วงนี้ก็คือว่าช่วงโค้งสุดท้ายแล้วคือสิตัดน้อยชุด
อ๋อตัดให้เลยแม่นบ่ลุง
ตัดให้ตัดให้เลย
เออเพราะว่าเมื่อกี้คุณลุงว่าหยังก็ถ้าสิมาตามเลขคุณลุงนี่ให้มาแต่ต้นงวด
ต้นงวดเลย
เพราะว่า
เพราะว่าบางครั้งถูกเลขของอาจารย์คนอื่น แล้วก็ลุงหมานก็ถ้าถูกเลขคนอื่นก็ขอโทษขออภัยหลาย ๆ แต่ในคำนวณของสูตร มันต้องยอมรับถูกเลขใดก็ต้องไปเลขนั้น
อ๋อ อืม
อาแต่ว่า FC ติดตามอย่าคอมเมนต์ ว่าเอาเลขอาจารย์นั้นมาใส่เลขอาจารย์นี้มาใส่ อืม
อ๋อ คือคือลุงหมานนี่บ่อยากให้มาตามแบบปลายๆหรือว่ากลางๆงวด
แม่น
จากกลางมาหาปลายนี่บ่อยากให้มา
แม่นครับ
ย่านเอ่อคนเบิ่งนี่ มาคอมเมนต์ว่าลุงเอาสูตรของคนอื่น
แม่น
หรือเอาเลขของคนอื่นมาลง
แม่นครับ
อืมแต่
คันทางที่ดีเลขของคนลุงเองเนี่ยให้มามามาออกวันที่หนึ่งตามวันที่สองได้เลย
โอ
ออกให้เล้ย
อ๋อ
คันบ่ถือว่าอาเซียนอื่นก็คันถือกันแล้วแต่ก็บ่ถือกันแล้วแต่
อืม
เพราะว่าเราได้ออกก่อนเนาะลุงหมานเนาะ
ออกก่อนแล้วเออ
อ๋อ
เออ
ครับท่านผู้ชมก็เอ่อเป็นเอ่อความรู้สึกของเอ่อลุงหมานเนาะ
ครับผม
ผมบ่อยากให้มาตามแบบใกล้เลขสิออก เพราะว่าอ่าบางบางเทื่อ FC ก็คอมเมนต์แม่นบ่คนสุรินทร์บอกว่าเอาเลขของคนอื่นมาลงแต่ของคุณลุงนี่คือ
อืมแม่น ครับ
เลขออกปุ๊บสามารถที่สิลงได้เลย
สามชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง
อืม
เลขออกภายในสามสิบนาทีออกได้เลย
อื
คำนวณให้ได้เรียบร้อยเลย
มฉะนั้นพวกผมมามื้อนี้ก็
อืม
ใกล้โค้งสุดท้ายแม่นบ่
แม่น
ครับ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด
อืม
อืม ฉะนั้นการเรียนท่านผู้ชมไว้ว่า เลขของคุณลุงนี่ คือแกนี่ทำไว้นานแล้ว เอ่อสีลงซ่าจังน้อยนึงนี่เพราะว่าเอ่อเพิ่งจะมีเวลาเข้ามาหาคุณลุงอ่าตัวเลขนะครับ มันอาจสิไปส้นกับเลขอาจารย์ท่านอื่น สูตรของอาจารย์ท่านอื่น อันนี้ก็อย่าว่ากันเด้อเพราะว่าสูตรอาจที่ส้นกันเนาะคุณลุงเนาะ
ครับผม
เอานะครับ มาเบิ่งงวดนี้หนึ่งพฤศจิกานี่
ลุงหมานให้ตัวใดแหน่
เอ่อให้ตัวใดแน่อ่าเลขวิ่งมีบ่ลุง
เลขวิ่งมีสองกับสาม
เลขวิ่งมีสองกับสาม
ครับ มาตัวหนึ่งแน่นอน
อืม สองกับสามมาตัวหนึ่งแน่นอน
แมน
อ๋อสองกับสามนี่ลุงว่าหนึ่งพฤศจิกานี่นักตัวใดดี
นักสาม
นักสาม
แมน
โอ้
นักสาม
ลุงว่างวดนี้ศูนย์มาบ่
ศูนย์แต่แนวทางจังใดก็ว่ามันบ่มีศูนย์แต่กองสลากเขาบ่ได้อัน
เขา เขาบ่ได้บอกว่าบ่ห้ามมา
เขาบ่ได้บอกว่าห้ามมาเลย
เออ
มาได้ทุกตัว
บ่
เออ
บ่ไอ้ที่ผมถามมันแม่นหยังแบบงวดนี้ผมมักสามศูนย์
เออ สามศูนย์
อืม แม่น
แต่ว่าลุงหมานมันบ่มีในสูตรในศูนย์มันบ่มี
อ๋อ สูตรของคุณลุงศูนย์บ่มีงวดนี้
บ่มีศูนย์
อืมกะกะบ่แน่เด้เนาะ
ก็บ่แน่ตัวนี้
คือคือลุงว่านั่นแหละกองสลากใส่หมดสุดโต
อืม ใส่หมดตัว
บ่มีเลขลับอืม
แม่น
มีสองกับสามหนักไปที่สาม
หนักไปที่สาม
อืม มีไอ้นี่บนรางเลยบ่ครับคุณลุง
บนล่างได้ เอาบนล่างเลย
เอาบนรางเลย
แม่น
งวดที่แล้วได้ยังก็วิ่ง
วิ่งสองไอ้วิ่ง วิ่งหนึ่งกับหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
เออหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสอง
อ่าเดี๋ยว
มันไปเข้าสอง
เข้าสอง
อืม อืมบ่บ่ทายดอกลูกอ่าสูตรลุง
อ่า
ถามซื่อๆเพราะว่าลุงเพิ่นว่าสูงว่าลิขสิทธิ์อืมบ่บ่บ่สามารถที่จะเผยอ่าให้ท่านอื่นเห็นได้
อ่าเดี๋ยวเบิ่งลุงหมานสิจับคู่ให้เนาะ
อ่าจับคู่ให้สามตัวมีตัวไหนเนี่ยครับ
สามโตมีเจ็ดสองเก้า
อืมเจ็ดสองเก้า
ตัวที่สองเจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า
ครับ
โอ้แสดงว่าเลขงวดนี้สองเก้าสามเก้านี่ เบิ่งเบิ่งแล้วมาแห้งอยู่ได้ลุง
มาแห้ง
อืม
อ่าอาจสิไปส้นเลขผู้อื่น อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะลุงเนาะ
อืม
อืมเอาสองตัวมีจัก
สองโตมีชุดหกชุด
หกชุด
หกชุด
อืม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองแปด
สองแปด
สองเก้า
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 ถ้าหลักสามสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
อ๋อ
ครับ
มีแค่นี้
อืม
อ่าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าถ้าสามก็คือสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ครับ
อืมนะครับ ก็เป็นหกชุดเนาะ
หกชุด
อ่านะครับใส่ให้เบิ้งเนี่ยครับ อืมโอ้เขียนไว้ได้หึงกับทำทาลีลาอีกคนสุรินทร์
นี่
<laughs> อ่าวิ่งงวดนี้เนาะหนึ่งพฤศจิกา
มีสอง
วิ่งสองกับสาม
ครับ
อาจารย์หนักไปที่สาม
ครับ
อืมก็คือสามตัวก็มีอยู่สองหางเนาะเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเก้านะครับสองตัวก็คือสองเจ็ดสองแปดสองเก้า
ครับ
สาอ่าหลักสามก็คือสามเจ็ดสามแปดสามเก้าอื
ครับ
มนะครับบอหลายตัวเนาะ
บ่หลาย
เอ่อใส่งบกับบอค่อยหลายปานไหน
อืม
นะครับ อ่าอ่าลุงว่าง ว่างเบิงอืม นะครับ คุณลุงว่างสุนีอ่าลุงลุงบอกว่าถ้า
ให้ลุง สิตัดให้น้อยเหลือหน่อย
สิตัดให้มันเหลือหน่อย อืม
อ่า
อ่าวง
ตัดให้มันเหลือหน่อย
วงกลมวงกลมให้
อืม
ครับ
สองเก้ากับสามเก้า
อ่า อ่ะอ่ะคุณลุงวงกลมเองโลด
วงเลย
อ่า
สองเก่าสามเก่า
อืม คุณลุงหนักไปที่สามนะครับ เอออ่า นี่นะครับ ปกติอาจารย์ทั่วไปนี่จะไม่วงตัวเลข
อืม
เป็นเป็นของคลัมเติบหนึ่งเด้เออ
นี่ครับ
ขีดเส้นใต้
อ่าขีดเส้นใต้เอา
ขีดเส้นใต้นะครับ FC
อ่า
นะครับ อืม
อ่ะดูเด้อตัวเน้นๆก็คือตัวขีดเส้นใต้
แนวทาง
ครับ
แนวทางมีเขามีรุดด้วยครับ
มีอยู่ เจ็ด
เอ่อ
สามเก้า
อ่า
สองเก้าสามเก้า
เออ
เนาะ
ไหลมาลงลางมาเลย
ลงเอ่ออยู่ฟังผีเบิดเลย
เออนะครับ แต่ว่าตัวบนเน้นอาจสิมากก็ได้เด้
ครับ
เอออย่าอย่าไปเอ่อทุ่มตัวที่เพิ่นเน้นหลายเนาะเพราะว่างวดที่แล้ว
อ่าฮะ เขาตัวร่อง
สองเจ็ด
เข้าตัวรองแม่นบ่
แมน
อ่า
เออนะครับ อาจสิมาสามแปดสองแปดสองเจ็ดสามเจ็ดก็ได้เด้อเนาะคุณสุรินทร์เนาะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นมั่นใจงวดนี้
อืม
ของเพิ่นมัก
อืม
ก็คือเจ็ดสามเก้าสองโตวกับสองเก้าสามเก้าอืม
แต่ลุงหมานี่เลขสูตรคำนวณสิบ่เป็นร่องไผเดะ
แมน
ส่วนหลายก็สิ
อื
เป๊ะเป๊ะเนาะลุงหมานเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ก่อนนี่สามโตนี่ โอ้
สามตัว
ยื่นอยู่ประมาณเกือบเกือบปี
โอ้
เออ
ผมบ่ได้มาถ่ายนำเนาะอืมโอ้ยืนกว่าเป้นะสามโตนะ
เออ ยื่นเกือบปีสมัยสมัย
แม่น
อ่าพ่องๆกับคนกับสร้าง
ไอ้พองๆช่วงกับคนกับสั่ง
อื
เออมา
ม
ผมดังก็ดังจังช่วงไอ้พองๆกับคนกับสั่ง
อืม
อืม
ช่วงนั้น FC ที่ฮู้จักผม
ช่วงนั้น ครับ ดังเกือบเป็นปี
อืม ซุมือ FC ก็ยังถามมาอยู่แม่นบ่
อ่า
หรือจังได
ถามมาตลอด
อื
ถามตลอด โทรศัพท์แทบสิบ่ว่าง
ม อืม ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอาจารย์บ่สามารถที่จะลงหมายเลขโทรให้ได้
เออ
เออติดต่อแอดแต่ละช่องเอาเด้อ <laughs> คนมาโทรเข้าหลาย อืมนะครับ ก็มีหยังฝากหมด FC นะครับ คุณลุง
ครับ ลุงก็ขอคุณขอบคุณมาก ๆ ที่มาเอาแนวทางของลุง แต่แนวทางของลุงอะมีเขามีหลุด
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ให้เบาๆแหน่
ครับ
อืมแต่ลุงก็บ่ฮู้ดอกว่าตัวใดมันสิออกแค่เป็นแค่เพียงเป็นแนวทางอะ
ครับ
ครับ
อืมแล้วก็ลุงก็ขอขอบคุณ FC หลาย ๆ ที่ติดตาม
ครับผม
ทุกช่องที่มามื้อนี้หาลุง
ครับ
อืมขอให้ดูอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้
ครับผม
ความไข้อย่าให้มี
ครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรือรุ่งเรื่อง
ครับ
ก้าวก้าวหน้าตลอดไปครับ
ครับ
ครับผม ครับถ่ายสุดนี้เนาะผมทั้งสี่ช่องเอ่อได้มาตามคุณลุงพรที่ลุงให้มาก็ขอให้พรนั่นย้อนกลับไปหาคุณลุงก็ขอให้คุณลุงอ่าร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผม
อย่าเจ็บอย่าจน
อืม
นะครับร่ำรวยร่ำรวยเด้อนะครับ FC นะครับผมสาธุครับสวัสดีครับผม
สาธุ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  แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ